ศาสนาเหมือนกับน้ำที่สะอาด สำหรับชะล้างสิ่งที่สกปรก ซึ่งมีอยู่ภายในกายวาจาใจของเรา ใจที่ พร้อม ด้วยความเกิดแก่เจ็บตายอยู่ภายในตัว แต่ว่าเป็นใจที่สกปรก จึงต้องชำระ ล้างด้วย น้ำคือศาสนา เป็นการสร้างงามความดีทั้งหลายนี้ก็เป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาด การฝึกหัดสติปัญญา จึงแก้ไข ก็ชื่อว่าน้ำที่สะอาดเพราะคำว่าศาสนธรรมก็ต้องรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วย เพื่อให้สะอาด ผ้าที่ไม่สะอาด ก็ไม่น่านุ่งห่ม อะไรอะไรก็ตามที่ไม่สะอาดก็ไม่น่าดู ถ้วยชาม เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆที่ไม่สะอาดมันก็ไม่น่าใช้ จึงต้องชำระ ล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำมาใช้ จิตใจเป็นของสกปรก ไม่สะอาดมาดั้งเดิม มันเป็นพื้นฐานอันหนึ่งแห่งความไม่สะอาดที่มีมากับจิต ที่เมื่อ ถึงกาลเวลาที่เราทราบดีทราบชั่ว ดังที่เราทราบอยู่เวลานี้ จึงต้อง พยายามชะล้างสิ่งที่สกปรก ภายในกายวาจาใจของตน ความไม่สะอาดนี้แหละพาให้เกิดความทุกข์ความลำบาก ในภพน้อยภพใหญ่ขึ้นอยู่กับความไม่สะอาดนี้เป็นมูลฐาน ของใจ การชำระได้มากน้อยก็ชื่อว่า ตัดความทุกข์ หรือย่นทาง เข้ามาเป็นลำดับ คำว่า ความเกิดแก่เจ็บตายก็คือสายทางแห่งความทุกข์ความลำบากนั่นเอง หาก เราจะสามารถ เก็บกวาด เอาภพชาติของเรา ที่เคยเกิดแก่เจ็บตายมาในวัฏฏะนี้ แม้เพียงคนเดียวเท่านั้น มารวม ตัวเข้ารวมเป็นกองไว้ให้เราเป็นคนดู จะไม่มีอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่า ดูภพชาติหรือดู ซากของตัวเอง ที่เกิดแก่เจ็บตายอยู่ กี่กัปนับไม่ถ้วน แล้วรวมมาอยู่ในกองเดียวกัน แล้วในกองนั้นไม่ใช่จะมีเพียงแต่ว่าซากมนุษย์ที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วตาย จะมี ซากอะไรบ้างเต็มไปหมด ที่เราไม่เคยเห็นเลยก็จะได้เห็น ในกอง แห่งภพชาติของเราที่นำมากองไว้นั้นของบุคคลผู้เดียวนี้เท่านั้น น่ากลัวว่า ในโลกมนุษย์เราเนี่ยแผ่นดินไทยเราเนี่ยมันจะไม่มีที่กองก็เลยซ้ำไป แล้วมันจะไม่น่ากลัวอย่างไรเรา สิ่งอื่นที่เห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยไม่เห็นมากมายอะไรเรายังกลัวกัน แม้แต่ผีเกิดมายังไม่เคยเห็นตัวผีก็ยังกลัวกัน ยิ่งเห็นตัวพิษภัยซึ่งเป็นเรื่องของเราเองเป็นตัวของเราเองไป มากองไว้ให้เราเห็น ทำไมเราจะไม่กลัวเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัว ถ้าว่าซากผีก็เราเป็นผีให้เห็นชัดๆไม่ทราบว่าซากผีที่ออกไปจากเราไปเป็นเช่นนั้นเป็นซากผีชนิดใดบ้าง เต็มไปหมด แม้เราเกิดมาในโลกนี้เป็นเวลานานเพียงไรก็ตามเรายังไม่เคยเห็นเลยซากชนิดนั้นๆที่เราเคยเกิดเคยเป็นมาแล้วแต่มารวมตัวให้เห็นอยู่เฉพาะหน้าเรา ในกองซาก อันเดียวกันนั้น กองใหญ่โตขนาดไหนด้วย แล้วเป็นซากของ สัตว์ชนิดใดด้วย ที่กองเคล้าอยู่ด้วยกัน แล้วมันจะไม่น่ากลัวไง จะสลบสลายเป็นม้วนเป็นไร ไม่มีอันใดที่จะน่ากลัวยิ่งกว่าความภพความชาติของเราและซากผีของเรา เราไปกลัวแต่ผีภายนอกไอ้ผีเรื่องของตัวเองที่ไปแสดง ตัวในภพในชาตินั้นๆแล้วรวมตัวเข้ามาเป็นให้เราเห็นประจักษ์นี้เราไม่ค่อยกลัวทีนี้เมื่อเราเห็นเช่นนั้นแล้วไม่มีความกลัวใดในโลกนี้ จะมากยิ่งกว่าความกลัวซากของเจ้าของ ท่านพระพุทธเจ้าท่านจึงสอน ท่านทรงรู้ทรงเห็นถึงขนาดนั้น แล้วนำมาสอนพวกเราให้เห็นภัย ให้เห็นเรื่องของตัวเองว่าเป็นความทุกข์ยากลำบากอย่างไรแต่ภพชาติหนึ่ง หากมาเกิดเป็นเพียงมนุษย์นี้ก็ไม่สู้เท่าไรนัก ไอ้ภพชาติอื่นนั่นสิที่มันน่ากลัวเหลือเกินน่าขยะแขยงความทุกข์ความลำบาก ทรมาน เอา ถามว่าเอาเป็นไปได้อีก เราจะตกนรกหมกไหม้อยู่ที่ตรงไหน เป็นซาก เปรตซากผีอะไรก็ตาม ให้มาเป็นซากมองเห็นด้วยตาเนื้ออีกด้วย แล้วยิ่งจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากมายอีก นะ นี่ก็เพราะเรา แม้จะเคยเป็นมาแล้วแต่ไม่สามารถที่จะ มองเห็นได้ จำก็จำไม่ได้ สิ่งที่เคยเป็นมาแล้วความจำนั้น มันหมดไปเสียโดยความจำไม่มี ความหลงลืมนั่นแหละเลยเป็นกำแพงกั้นภัยที่ เราเคยเป็นมาไม่ให้เราเห็น แล้วก็เป็นเครื่องเสริมอยู่ในตัว ให้เกิดความประมาท เหมือนดังว่าภพชาติมี อัตภาพเดียวเพียงที่เห็นอยู่รู้อยู่นี้เท่านั้น นี่ก็เป็นกำแพงอันหนึ่งที่กั้น ไม่ให้เราสามารถมองเห็นภัย ในสิ่งที่เป็นภัยสำหรับตัวที่เคยไปแสดงไว้ แล้วก็ทำให้เกิดความประมาทนอนใจถึงกับว่าตายแล้วสูญไปซะอะไรนี้ก็มีจำนวนมาก พอไม่เห็น ก็สุดวิสัยที่จะว่ามันมี แต่อย่างน้อยก็ควรเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาด ดังที่เราทั้งหลายปฏิบัติตนอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้เชื่อ ผู้รู้ผู้ฉลาด นักปราชญ์ทั้งหลายที่ท่าน มองเห็น หรือมีตาอันยืดยาว มีตาอันแหลมคม ได้แก่พระญาณคือพระพุทธเจ้าเป็นต้น ที่ทรงพระนามว่าโลกวิทู รู้แจ้งเห็นจริงโลกรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้จนเรื่องภพเรื่องชาติ ของสัตว์ เกิดที่นี่ตายที่นู่นแล้วเป็นมามากน้อยเพียงไร ถึงเราจะไม่รู้ หรือจำไม่ได้ก็ตาม แล้วประมวลมา สู่ความปัจจุบันที่เป็นอยู่เวลานี้ ว่าผู้นี้แหละ ที่เคยเป็นนักโทษมาแต่ก่อนว่าอย่างนั้นเลย มันจะไปเที่ยวฉกเที่ยวลักเที่ยวปล้นเที่ยวสดม วัตถุสิ่งของเงินทองแล้วไปเที่ยวฆ่าผู้ฆ่าคนที่ไหนมาก็ตามเถอะ มันนับไม่ได้ เพราะโจรหัวโจก มันลือนามมาตั้งแต่วันเกิดมันรู้จักเรียนสาภาวะ ทำแต่งานอย่างนี้มาทั้งนั้นแล้วจะจำได้ยังไง แม้แต่เจ้าของมันเองมันยังจำไม่ได้ที่มันเคยทำแบบนั้น แต่เมื่อจับตัวได้แล้วก็ให้ทราบว่าตัวนี้แหละคือตัวหัวโจกไปเพื่อทำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จับเอาตัวนี้แหละใส่คุกใส่ตาราง ไม่ต้องไปจับเอาเรื่องเอาราวที่มันไปทำอย่างนั้น นี่เราก็ไม่ต้องไปจับเอาโน้นล่ะที่เกิดมากี่ภพกี่ชาติที่มันเป็นเรื่องผ่านมาแล้ว แต่มาจับเอาตัวปัจจุบัน ซึ่งเป็นตัวนักก่อโทษก่อกรรมอยู่ภายในจิตใจนี้ ฝึกทรมานกันอยู่ที่ตรงนี้ พยายามแก้ไขตัวเป็นพิษเป็นภัยที่คอยแสดงออก อยู่ทุกเวลา ณภายในใจของเรานี้ ด้วยสติปัญญาของเรา ค้นคิดให้เห็น สิ่งที่เป็นทุกข์ที่เคยมาในเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ก็ให้ประมวลมาในธาตุขันธ์ของเรานี้ เวลานี้มีทุกข์มากน้อยเพียงไรตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้ ธาตุขันธ์อันนี้แสดงความทุกข์มามากน้อยเพียงไรก็เต็มธาตุเต็มขันธ์ เต็มตัว ตลอดมา ไม่มากยิ่งกว่านี้ไม่น้อยยิ่งกว่านี้ เรียกว่าเต็มตัว จึงไม่น่าสงสัยในเรื่องทุกข์ ที่จะเป็นไปข้างหน้าว่า จะเป็นยังไงบ้างก็เป็นทำนองที่เป็นอย่างนี้เอง ที่เป็นมาแล้วก็เป็นทำนองที่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างน้อย มากกว่านั้นก็ คือเป็นสัตว์ต่ำต้อยสัตว์อาภัพอย่างนี้อาจจะมีมากกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้ แต่ยังไงก็ให้ประมวลมาว่าคือเรื่องกองทุกข์ ซึ่งเป็นสาเหตุมาจากความเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละ เป็นสำคัญ นั่นก็คือเรื่องของ กิเลสอาสวะเนี่ย เป็นสิ่งที่พาให้ ไปเกิด ไปตายอยู่ในที่ต่างๆในภพชาติต่างๆประมวลลงมาในจิตดวงเดียว พยายามแก้ไขอยู่ที่ตรงนี้ สติ พยายามฝึกฝนอบรม ให้มี พยายามตั้งสติ ให้ใกล้ชิดกับตัวคืออยู่กับตัวนั่นแหละดี ปัญญาใช้ความพินิจพิจารณา โดยถือเอากองทุกข์จากธาตุจากขันธ์อันนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและ เป็นหินลับปัญญาอยู่ในตัว จิตใจจะได้มีความผ่องใส โดยอาศัยธาตุขันธ์ซึ่งถือว่าเป็นกองทุกข์นี้ มาเป็นปุ๋ย เครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจด้วยการพิจารณาโดยทางปัญญา พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านอาศัยธาตุขันธ์นี้ เป็นปุ๋ยหรือเป็นหินลับ สติปัญญาให้คมกล้าเมื่อพิจารณาสิ่งเหล่านี้รู้รอบ ขอบคิดแล้ว ความพ้นทุกข์ก็ไม่ต้องบอก เพราะมันติดสิ่งเหล่านี้เองไม่ใช่ติดอย่างอื่นใด อันนี้เป็นหลักใหญ่ภายในร่างกายของเรา ก็ติดขันธ์ห้านี่แหละ ติดขันธ์ห้าติดใจเจ้าของ มันต้องไปติดอย่างอื่น เมื่อรู้อย่างอื่นรู้ขันธ์ห้า แล้วมันก็ไม่พ้นที่จะรู้ต้นเหตุ หรือ รากเหง้าเค้ามูลของมันไม่ได้ได้แก่ใจ ดูตรงไหนถ้าดูให้ชัดด้วยปัญญา ด้วยความจดจ่อมันก็เห็นความจริงจากสิ่งนั้นๆบรรดาอาการทั้งหลายที่มีในร่างกายของเรานี้ ถ้าดูด้วยความผิวเผินดูสักแต่ว่าดู มันก็ไม่ค่อยเกิดปัญญานอกจากจะเกิดความรำคาญไปเท่านั้น เพราะนั่นเป็นเรื่องของโลกดูแบบโลกดูแบบธรรมผิดกัน ดูแบบธรรมดูด้วยความจดจ่อดูด้วย สติด้วยปัญญา อุบายต่างๆต้องเกิดขึ้นจากการดู ในลักษณะนี้ พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านเกิดความฉลาดแหลมคม และฉลาดปัดทิ้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ด้วยการดูแบบที่ว่านี้ จิตกับธาตุกับขันธ์นี่มันคละเคล้ากันอยู่ ตามหลักธรรมชาติของมันซึ่งมีกิเลสเป็นผู้ร้อยรัดเอาไว้ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ คือธาตุขันธ์ของเรา ดูมันทุกระยะทุกขณะ พิจารณาถึงความตั้งขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายและกำหนดพิจารณาถึงความเสื่อม ความสลายลงไปแห่งธาตุขันธ์นี้ เรียกว่าความเกิดขึ้นความดับไปหรือความตายความสลายลงไป จนมีความชำนิชำนาญ เราไม่นับเที่ยว แต่ เราถือเอาความชำนิชำนาญความคล่องแคล่วของจิตใจ ได้เห็นสิ่งนี้ตามหลักความจริง อย่างจริงใจ นี่เป็นผลเกิดขึ้นจากการพิจารณาโดยแท้ ถ้าดูเพียงผิวเผินดูสักแต่ว่าดูแบบโลกโลก ดูแบบจดแบบจำไปแบบ อะไรโครงการไปอะไรอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์ เพราะมันเป็นแบบโลกไปเสีย ถ้าแบบทำแล้วก็ต้องดูให้เห็นตามความจริงของสิ่งที่จริงและมีอยู่ภายในตัวของเรา มันยังไม่แตกก็กำหนดให้มันแตกได้ วาง กำหนดให้แตกลงไปตั้งขึ้นมา เพราะเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันมี ตั้งขึ้นมาก็แตกไปมีผสมกันขึ้นเป็นรูปเป็นกายแล้วสลายตัวลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟนี่เป็นหลักธรรมชาติ ของสิ่งอย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะจิตเป็นเจ้าตัวการ เนื่องจากความลุ่มหลงของตัวเองพาให้ เป็นเช่นนั้น จึงต้องในอบรม จิตใจให้มีความเฉลียวฉลาดด้วยสติปัญญา ทันกับเหตุการณ์ คิดถึงเวลากล้าหาญกล้าหาญ เช่นเดียวกับความขี้ขลาดหวาดกลัวนั่นแหละไม่ผิดอะไรกัน เวลากลัวก็กลัวมากที่สุด สิ่งที่สัตว์โลกกลัวก็คือเรื่องความตาย ไม่มีสัตว์ตัวใดจะมีความกล้าหาญต่อสิ่งนี้เลย ทั่วโลกดินแดนมีความตายเป็นสำคัญที่ ยังจิตของสัตว์โลกให้กระทบกระเทือน หรือชอกช้ำอย่างหนัก ได้แก่ความกลัวตาย เมื่อได้พิจารณาเรื่องความตายนี้ให้เห็นชัดเจนตามความจริงแล้วก็ ไม่มีอะไรที่จะกล้าหาญยิ่งกว่าใจอีก ที่รู้เรื่องความตาย เกิดความกล้าหาญขึ้นมาเพราะการหลงเรื่องความตายทำให้เกิดความกลัว การรู้เรื่องความตายทำให้เกิดความกล้าหาญขึ้นมา ในลักษณะ เช่นเดียวกัน นี่มันเป็นคู่แข่งกัน ความกลัวกับความกล้าเป็นคู่แข่งกันในเวลาเดินทาง คือการปฏิบัติคือกำลังปฏิบัติอยู่ แต่เมื่อได้ผ่านพ้นจาก ความแข่งกันทั้งสองนี้แล้ว ความกลัวก็ไม่มี ความกล้าก็ไม่มี คือพ้นไปแล้วก็ไม่สามารถจะมากล้าหาอะไรอีก จะมากลัวหาอะไรอีก ความกลัวจึงหมดความกระทบกระเทือนความกระเพื่อมของใจจึงไม่มี ความกลัวก็เป็นความกระเพื่อม เป็นความเขย่าจิตใจความกล้าก็เป็นความกระเพื่อมความเขย่าจิตใจไปชนิดหนึ่ง ความไม่มีกล้าไม่ความไม่กล้าไม่กลัว เพราะความรอบคอบโดยสมบูรณ์แล้วนั้นไม่มีสิ่งใดมากระทบกระเทือนไม่มีความ กระเพื่อมจิตใจต่อจิตใจเลย นี่เป็นสภาพที่ปกติ หรือจริงล้วนๆนี่ผิดกันอย่างนี้ ในภูมินี้ก็เกิดขึ้นมาจากการพิจารณาความกลัวก่อน